ความสุขที่ไหนก็ไม่เหมือนเมืองไทยนะครับมาถึงแล้วเต้นฉลองกันใหญ่ แอฟริกาก็มาหลายนะครับตรงทางเข้า ไม่คิดว่าจะมากันขนาดนี้ ไทยแลนด์เท่านั้นนะครับที่ทำได้นะครับหลังเทศกาลสงกรานต์นักท่องเที่ยวไม่หายนะครับ ยังคงอยู่ไทยต่อนะครับ เกินเลเวลนะครับ ของจริงประเทศไทยนะครับ เมืองครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพี่พี่ เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ iconsiam นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขณะนี้เวลาทุ่มหนึ่งที่ iconsiam นะครับ กิแหล่งก็จะพาพี่ๆนะครับมาอัปเดตนักท่องเที่ยวที่นี่ ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับหลังเทศกาลสงกรานต์ชาวต่างชาติยังคงชื่นชอบเมืองไทยนะครับหลั่งไหลมาเที่ยวเยอะเหมือนเดิมนะครับไม่ยอมกลับบ้านกันเลยนะครับป๊อด ไม่คิดว่าจะมาขนาดนี้ ไม่แผ่วของจริงนะครับพี่ๆหลังเทศกาลจบไปนะครับแต่ว่ายังคงหลั่งไหลเข้าไทยเยอะมากๆ ทุกคนมีความสุขนะครับเมื่อมาเห็นสิ่งนี้ที่เมืองไทย หลั่งไหลมาเยอะกว่าเยอะนะครับสาวแอฟริกาก็มานะครับเที่ยวแล้วมีความสุข สุดยอดจริงๆครับประเทศ ความสุขที่ไหนก็ไม่เหมือนเมืองไทยนะครับมาถึงแล้วเต้นฉลองกันใหญ่ ที่เสียงมันขาดหายไปเป็นบางช่วงนะครับพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะครับ มันเป็นเสียงเพลงนะครับผมตัดออก คนมาเยอะนะครับที่ iconsiam นะครับเหมือนเดิมเลยที่นี่ บอกกันเลยนะครับทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ นะครับ นี่ครับภาพบรรยากาศล่าสุดที่ iconsiam ครับ เบิ่งครับพี่ๆหลั่งไหลมาเที่ยวประเทศไทยนะครับ ป๊าดแต่แทบไม่เชื่อสายตานะครับ ลานกว้างใหญ่ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจริงๆมีทุกสัญชาติจริงๆนะครับ เยอะมากๆนะครับปีนี้การท่องเที่ยวไทยปังมากๆสี่เดือนแรกก็สิบ สามเดือนแรกนะครับก็สิบล้านแล้ว โอ้ยังคงหลั่งไหลมาเรื่อยๆ ที่นี่สวยงามจริงๆ ไม่แผ่วของจริงไม่แผ่วของจริงนะครับพี่ๆ ว้าวส่งเสียงโห่ร้องกันใหญ่
ก็กลับไปเวลา ยี่สิบนาฬิกา ขอบคุณค่ะ
ตบมือสนั่นนะครับ
To present the next show at eight p m. Thank you. 感谢大家观看，祝你东方
ครับพี่พี่
表演。
โอ้หลั่งไหลมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆนะครับเต็มที่นี่เลยตอนนี้นะครับ ทุกสัญชาตินะครับบางคนก็มาแบบทุ่งนำเที่ยวมาเลยนะครับ ที่ไอคอนสยามปังจริงๆนะครับ หลังเทศกาลสงกรานต์นะครับบางคนก็ แบบพาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับพี่ๆเห็นบ่ โอ้สุดยอดนะครับฝรั่ง ต่างชาติ แขกอินเดียก็มาเยอะนะครับ ป๊อด แอฟริกาก็มาหลายนะครับตรงทางเข้า ไม่คิดว่าจะมากันขนาดนี้ ไทยแลนด์เท่านั้นนะครับที่ทำได้นะครับหลังเทศกาลสงกรานต์นักท่องเที่ยวไม่หายนะครับ ยังคงอยู่ไทยต่อนะครับ เกินเลเวลนะครับ ของจริงประเทศไทยนะครับ เมืองครับ มาเป็นขบวนมาเป็นขบวนนะครับนักท่องเที่ยวยุโรป โอ้ ยุโรปแอฟริกานะครับ มีแต่นักท่องเที่ยวคุณภาพเลยนะครับพี่ๆมาเห็นประเทศไทยคงจะมีความสุขนะครับไปร่องเรือดินเนอร์ต่อนะครับ โอ้เป็นกรุ๊ปทัวร์ไปเลยนะครับที่นี่ไทยแลนด์ หลายร้อยคนนะครับนี่ครับ ยังไม่หมดนะครับแอฟริกามาเยอะมากวันนี้ ตื่นเต้นมาเห็นประเทศไทยครั้งแรก ไม่คิดว่าคนไทยจะต้อนรับอย่างดีอย่างดีนะครับโอ้ ไปแล้วไปแล้วนะครับ ยุโรปใส่ชุดขาวครับเป็นทีมงานเลย มันจะลงไปเรือดินเนอร์ลำใดเนาะนะครับผม กำลังทยอยกันลง เยอะจริงๆนะครับรอบๆข้างๆนะครับที่เรือดินเนอร์ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับเรือลำนั้นก็เต็ม ที่ สถานที่นี่นะครับหลังจากจบระบำน้ำพุนะครับคนก็เริ่มเข้าห้างนะครับกินอาหารบางคนก็ลงเรือดินเนอร์ คือว่ายังเยอะนะครับต่อแถวกันเข้าเบิ่ง ผ่านไป สี่ห้า นาทียังเข้าไม่หมดเลย ยังต่อแถวเรื่อยๆ โอ้ ไทยแลนด์ของจริงนะครับพี่ๆหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับจนได้ยกมือหากันแบบนี้ สุดอลังการจริงๆนะครับเข้าไปเบิ่งนะครับ ทางลงเรือนะครับเรือดินเนอร์ ท่าแรกนะครับว่าจะเยอะแยะขนาดไหน ยกมือหากันแบบนี้เลยนะครับ ที่นี่นะครับเพิ่นก็เริ่มทำใหม่แล้ว ตรงนี้ตู้ขายเสื้อผ้านะครับ ยัง ยังตั้งอยู่นะครับ ที่อื่นนะครับเพิ่นเก็บหมดแล้ว ตั้งแต่สงกรานต์เลยตรงนี้นะครับยังขายอยู่ พี่ๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บอกกิแหลงนะครับ ตรงทางท่าเรือนะครับช่วงนี้เพิ่นจะจัดระเบียบใหม่นะครับ ไม่ให้แน่นกันเยอะตรงนั้นนะครับ เพิ่นให้มาต่อแถวข้างบน เริ่มต่อแถวกันตั้งแต่ข้างบนปุ๊บนะครับมองไปนะครับเพิ่นจะต่อแถวข้างนั้น มั้งครับ ครัวรายสัญชาติมิตรต่างชาติครับ หลังสงกรานต์ไม่ยอมกลับบ้าน หลงรักประเทศไทยเมืองไทยไปแล้วต่อแถวยาวเหยียดมาแต่ปูด ขนาดไปแล้วหนึ่งลำนะครับเห็นบ่ เรือลำนี้มารับไปเที่ยวแล้ว นี่ครับ โอ้เยอะสุดๆเกินเลเวล ประเทศไทยนะครับนั่งเลื่อนแถวกันเลย ตรงนั้นนะครับเรือ เรือพารับไปส่งนักท่องเที่ยว โอ้โหพี่ๆทั้งบ้านเห็นแบบนี้ก็คงจะมีความสุขและก็ดีใจนะครับที่นักท่องเที่ยวยังไม่ยอมกลับหรือว่ายังหลงรักประเทศไทยขอเที่ยวเมืองไทยต่อนะครับ คงจะยินดีนะครับที่ว่าปีนี้นะครับนักท่องเที่ยวไทย ปังจริงๆนะครับหลั่งไหลมาเที่ยวเยอะสุดๆเพราะคนไทยหรือว่าพนักงานไทยบริการดีนะครับ ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสใส่ชุดไทยต้อนรับอย่างดีนะครับกลายเป็นเสน่ห์ของคนไทยไปแล้วนะครับ กลายเป็นเสน่ห์ของล่องเรือดินเนอร์ไปแล้ว โอ้ถ่ายรูปให้อย่างดีนะครับ ต่อแถวลงแบบนั้นเลย สุดอลังการงานสร้าง เรือดินเนอร์เที่ยวทั้งปีก็ไม่เบื่อนะครับต่างชาติเขาชอบนะครับเบิ่ง ไปแล้วหนึ่งลำโอ้กลางคืนนะครับที่นี่สวนไปสวนมาเยอะมากนะครับดินเนอร์ประเทศไทย นี่ก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยว ชาว พูดคล้ายๆจีนนะครับพี่ๆน่าจะเป็นจีนนั่นแหละ จีนหมดเลยนะครับนี่ เรือนะครับมีแต่ลำสวยๆออกไปแล้ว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 
Red sticker นะคะ อ่าสติ๊กเกอร์สีแดงไหมคะ ถ้าสติ๊กเกอร์สีแดง แปะสติ๊กเกอร์ที่เสื้อด้วยนะคะ
ทางนั้นก็เต็มนะครับพี่ๆฝรั่งทั้งนั้น โอ้เยอะจริงๆนะครับแล้วก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ด้วยก็เยอะ ทางนั้นก็เป็นกรุ๊ปทัวร์นั่นครับ โอ้ เวียดนามแน่ๆนะครับพี่ๆ นี่ครับ เวียดนามเป็นทีมงานนะครับ โอ้ช่วงนี้นะครับเวียดนามมาเที่ยวไทยเยอะมากๆนะครับ เวียดนาม เห็นไทยเหมือนเพื่อนนะครับ คนไทยก็รักเวียดนามเหมือนเพื่อน โอ้เวียดนามจริงๆนะครับเมื่อชาวเวียดนามมาเยือนก็ยินดีต้อนรับ โอ้เบิ่งครับฝรั่งดีใจฝรั่งน้อย ขี่คอพอเลยขี่คอแม่เลย เต็มเลยนะครับต่อแถว สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับบ่าวกิแหล่งก็มาอัปเดตให้รับชมส่ำนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปท้ายคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ